สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ได้เลิกกี่โมงครับ
<laughs>
เนาะ
เลยตะเลิดแล้วตะเลิดเด้อแหวะไม่เป็นไรเอาลงถ่ายได้เก่าก็ได้จ้ะ
ได้งั้นเดี๋ยว ทำเอกสารด้านบนก่อนก็ได้นะพ่อเนาะครับป่ะเดี๋ยวนั่งข้างบนก่อนก็ได้ครับ
เดี๋ยวเชิญข้างบนค่ะ นี่ลูกค้าส้มก็มาพอดีกำลังถ่าย YouTube ก็แม่
ได้ครับ
อ๋อคนนั้นรับโทรศัพท์ใช่ไหมคะ คนรับโทรศัพท์ <laughs> รอสักครู่นะคะใช่ครับว่ารอสักครู่เลยนะ หนูนั่งเลยลูกข้างในเลยค่ะ เอากาแฟโอนตินหนูบอกประกบเลยนะ
อันนี้ไปวัดด้วยกันหมดเลยไหมครับพี่อ๋อขับไปสองคัน
ไปคันเดียวคันนี้เดี๋ยวพี่ฝากไว้ก่อนแล้วกลับ
อ๋อ
เดี๋ยวพาไปก่อน
ได้ครับได้ครับ
ไปโคราช
ไกลไหมครับวัด
อยู่ในตัวเมืองโคราช
ในเมืองเลย
อ๋อในเมืองโคราช
เดี๋ยวติดต่อให้
เดี๋ยวพี่
ได้ครับพี่เสริม
แพรวนั่งในห้องก็ได้จ้ะเดี๋ยวพี่เขาเก็บเงิน
กำลัง เดี๋ยวเอาไปโชว์เหมือนกัน
<laughs> ครับ
จ้ะ
มันลำเตเลยแต่มันมีสายกองรถมันมี
ครับ
ห้องใช่ค่ะ
สายตู้
อ๋อเป็นตู้ทึบ
แล้วก็ที่เสริมเนี่ย
ครับไม่ต้องเผาลอยอะไร
มีเต็มขาย
คนสวย
อย่างงี้เนาะ
ไม่ต้องเผาลอยแล้วเสริมเนี่ยแล้วก็ลงกระถัง
ครับ ครับ
เพื่อนกันนี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวไปเอาสบายกู เจ็บ
ปวดเยี่ยวห้องน้ำอยู่ตรงนู้นลูก
อ๋อไอ้ตรงรอยตัดมันใช่ไหมพี่
รอยตัดรอยนี่ มันมี
มันคมหน่อย
เดี๋ยวไปเอาสบายกู ไหลอยู่หลงมือตุหลงเลย ขายดีทุกดีแล้ว
<laughs> รอช้าหน่อยพี่ อันนี้ก็เท่าไหร่เดือนกว่าเนาะ
เดือนกับ2 เดือนนู่นเนาะ
ครับ
อันนี้ก็เอามาใส่เป็นเคสแค่ ขนเงินขนทองใช่ไหมคะ
จะเอาไปให้นั่นไง ไปถวาย
อ๋อเอารถไปเจิม
มหาต่อไปเจิมแล้วก็จะถวายเนี่ยซื้อมาซื้อผู้ไปถวายผม
ครับ
ไปเจอกินมา
หนูคิดว่าท
อ๋อ
แม่ซื้อผู้ไปถวาย
ำ
นี่แหละพี่ทำนี่แหละ
นันเดคิดว่าพี่เสริมทำอันนี้เราเอามาแบบว่าใส่รถให้ดูแบบว่าจะได้ขน
ของแต่ว่าของพี่เสริมนี่ทำขาใช่ไหม
ใช่
ของเยอะๆอะไรแบบนี้เป็นเคส
ของพี่เสริมทำแค่ขาอย่างเดียวเนาะขาไม้
อันนี้ก็มีมูนี่ก็มีเต็มร้อยเลยทั้งชุดนั่นแหละ
อ๋อเหรอครับ ครับ
นี่ เนี่ยตัวนี้แหละผมต้องค้นใหม่นั่น
ครับ ก็เดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวต้นรีบจดทะเบียนให้ครับพี่
นั่นเดี๋ยวเพราะว่ามันวิ่งต่างจังหวัดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ต้องออกตลอด
ครับ
รีบจดให้เลยตัวนี้ขนส่งต่างบ่อยได้นะ
ครับ ใช่พักหลังๆเนี่ย
ต่างบ่อยเลยลำทุกอาทิตย์2อาทิตย์นี่ตลาดแค่นี่
ตลาดแคร์นะ ครับ
ลองไปตัวนี่เรียบร้อยเลยมันไม่ได้จดเลยเนาะ
ครับ ครับ
ถึงมันเป็นป้ายแดงมันก็ไม่ได้จดนะ
ใช่ครับเพราะว่าเหมือนตำรวจแหละครับ
ต้องเอาตัว ใช่
ถ้าเพราะว่า ต้องรอจดก่อน
ใช่รถไปพร้อมใช้งาน ของ
มันรอยตัดมันข้างในเนาะพี่เนาะ
ก็สบายดีนั่นเด็ก
เหมือนเขาปาดมาให้แต่ข้างนอกเลย
ใช่เดี๋ยวเอาสบายดูเอาสบายมีมา
ครับ
ลืมอะไรไว้ไหมลูกฟางลืมอะไรไว้ไหม
ลืมอะไรไหมคะ ลืมก็กลับมาเอาพร้อมรถก็ได้ <laughs> นี่ค่ะ พี่เสือมาเลิกสักโมงจ้ะ
10:09
10 โมงเก่า สวัสดีค่ะ ติดต่ออะไรคะ ได้คุยกับใครไว้หรือยังจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวเชิญข้างบนเลยค่ะ
อะไรนะพี่เสริม
นาฬิกามันกดเลย
อ๋อครับ
จักโมงแล้ว
อีกประมาณ4 นาที นี่นะครับคุณผู้ชมสวยๆเลยนะ ครบชุดนะครับ5 ตัน
อะไรสวย
รถ
รถ <laughs> ลูกค้าสวยมากนะทุกคน
นี่ รถก็สวยคนซื้อก็สวยนะ Max RE 30 นะครับ ข้างหลังเลนโซ่นะ
<laughs> นี่ขนาด ถ่ายผ่านๆในนี่นะพี่ต้นออร่าปังมาก ลูกค้าพี่ต้น สวยทะลุแมส
ฝาปิดดุมไทเท สวย เทาแลมโบ 2,000
สีเทาแลมโบใส่แม็กสีนี้แล้วก็ครอบ
ใส่แม็กสีนี้แล้วมันดูเข้มดี
มันดูเท่ดีอ่ะ
โอ้มีเด็กคือผมอะไรตัวนั้นมาใส่ไหม
อ๋อคล้องไอ้นี่ใช่ไหมครับ
นั่นเด็ก เดี๋ยวจะไปถอดสายไฟ
อันนี้ให้ที่วัดเจิมให้เลยแหละเนาะพี่เสริมเนาะ
ใช่ เดี๋ยวไปถอดสายไฟก็
ครับ
ได้เป่าน้ำมัน
อ๋อ <laughs> มีไขควงแล้วเนาะพี่
ใช่ให้ควงเอามาใส่แล้วโอเคให้ควงไฟฟ้า
ครับผม ครับ
กินกาแฟไหมจ๊ะพ่อ สั่งแล้วใช่ไหมคะ โอเค
ใส่ไฟตัดหมอกนะดูเนาะ
สวยค่ะ
ใช่ครับ
แต่นั่นหล่อเดิมของพี่แพรวก็สวยเหมือนกัน
ไฟตัดหมอกก็อยู่ประมาณ 2,000 2,500 ประมาณนี้แหละครับ
เนี่ย
หล่อเดิมๆมัน
พี่เสริมร้านสยามเบาะ
จอ
ใส่
ก็ได้ครับ
เนี่ย
ครับ
จอแล้ววะจออะไรมาจากไหน
มันรุ่นใหม่มันเลยงามหมดจ้ะ
ถ้าจอร้านสยามเบาะรวมกล้องถอยด้วยอยู่ 5,500
อันนี้เข
ครับ
จอเต็มเลยใช่ไหม
า จัด
ครับ
มันเป็นแยกของ
พวกขอกแหนบเพลาลอยแบบว่าบรรทุกเต็มที่เลยไงจ้ะ
นั่นใช่ไหม
10 นิ้วอะครับพี่เสริม
พ่อ
จอเต็มเลยครับ
ใช่
เต็มเลย
ออกจากศูนย์เลยค่ะ
แม่ได้เชือก
แหนบบรรทุกแหนบ20
เมื่อ 3,000กว่า
มิลนะจ๊ะบรรทุก
เชือก
ไอ้ที่ว่ารัดหัว
ก็ได้สูงสุด
แล้ว
คอกมันใช่ไหม
5ตันจ้ะคันนี้
ก็ผ้าใบ
ครับ
ชุดเชือกชุดผ้าใบเมื่อ3,000กว่าว่าสั่งก็
ครับ อ๋อ
ใช่ค่ะ
สั่งในพวกรถฟอกเหมือนกันเนี่ย
อ๋อพี่เสริมไม่ต้องซื้อไอ้เป็นผ้าใบคลุมใช่ไหม
มันมีผ้าใบ
ครับ
มีเชือก4 เซนแล้วก็มีตะข่าย
ครับ
เดี๋ยวพ่อนั่งเล่นรอแป๊บนึง
นี่เนี่ย ชุดเนี่ย 3,000 กว่า
ครับแต่ว่าหน้าฝนถ้าวิ่งก็ต้องผ้าใบ
เดี๋ยวถ้าคันนี้ออกแล้วหนูจะขยับรถพ่อมาอยู่ตรง
ใช่มี
แหละเนาะครับ
นี้จะได้ถ่ายรูปงามๆจ้ะ
เป็นผ้าใบ
อ๋อเป็นชุดมาเลยเชือกผ้าใบอะไรด้วย
ชุดมาเลยเขาจัดชุดมาเลยนั่นเด็
ครับครับ
จัดชุดขางชุดนะ จัดชุดขางชุดนี้มาเลย
อีกประมาณ1 นาทีนะครับพี่เสริมครับ
เนี่ยพอดูว่าไปแดดเค็มๆปั๊บมันจะเป็นอีกสีหนึ่ง
ใช่ครับ
พอดูบนมันจะเป็น่สีดำ
ใช ถ้าเวลาดูตอนที่แดดไม่ส่องเนี่ยสีจะเข้มเป็นดำเลย
ออกสีอะไรอ่ะ ใช่มันจะเป็นออกเป็นดำเลย
มันเลยถ่ายรูปยากนิดนึงครับ
นั่นเด็ บางคนเขาว่าเอาสีในรูปกันเนี่ยมันไม่เห็นเหมือนตัวจริง
ใช่เวลาถ่ายเนี่ยโดนแดดเงี้ยนะถ่ายรูปมาสว่าง
ใช่
เวลาถ่ายในที่มืดมืดเลย ต้องสีเนี้ยต้องเห็นตัวจริงครับพี่เพราะว่าถ้าดูในรูปจะแบบหลอกตาหน่อย ของพี่เสริมกี่นาทีอันนี้ผม
อ่า
5 นาทีใช่ไหม
ได้เท่าไหร่
ของผม9 <laughs> ใช่ครับ
เก้าแล้วเนี่ย
กี่นาทีแล้วครับ อ๋อ8เนาะอีก1 นาที
โอเค
ถ้าในโทรศัพท์มันจะตรง
เดี๋ยวไปรับลูกค้าก่อน
ไม่ไม่ขึ้น
จะ
เอาพวกกันดิแลกกัน
อัน อันไหนครับพี่เสริม
เนี่ยรถพ่วง
อ๋อพี่ไมล์รีไซเคิลใช่ไหมครับ
ใช่
ของพี่เอ
ก็ของเสียเอง
ครับ
ยืนอยู่นั่น
ซื้อบ่อยเหมือนกันนะครับ
แกเมื่อก่อนแกเป็นวิศวะโยธา
อ๋อ
แกลาออกแกมาทำรีไซเคิล
ครับ
น้องสาวนะรุ่นเดียวกันกับพี่เอ
เพราะเหมือนปีที่แล้วก็ซื้อเพิ่มเรื่อยๆอยู่นะครับพี่ไมล์รีไซเคิลนี่
ใช่ไหมใช่นะพ่อ
เออใช่ที่เขามาใช้นั่นแหละที่เกาะนั่นแหละนั่น
ครับ
เดี๋ยวเวลายังกลาง
ก็นั่นพี่เอใส่ตัวเขียว เข้าแล้ว
นะ
เข้าแล้ว
เอาแล้ว
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
แฟนแก เป็นหมอฟันอยู่ตรงนี้
อ๋อเปิดคลินิกด้วย
<laughs> ใช่เปิดคลินิกลาออกจากโรงพยาบาลเปิดคลินิกอย่างเดียว
ครับ ขอบคุณมากครับพี่เสริมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ฮะพี่เสริมก็เป็นลูกค้าเก่าอีซูซุเรานะคุณผู้ชม นะฮะก็มีนี่ V-Cross ที่ขับมาคันหนึ่งแล้วก็มี มิวเอ็กซ์ ด้วยอันนี้ก็เอารถตอนเดียวไปใช้นะพี่เสริมทำไว้บอร์ดนะฮะก็ถ้าใครสนใจก็ บุญเสริมไว้บอร์ดลอง search ดูนะฮะ นะครับคุณผู้ชมก็ติดต่อ งานได้นี่ทำแบบเนี้ยเก้าอี้นั่งอะไรพวกนี้ไว้บอร์ดอะไรพวกนี้ตู้ built-in นะครับก็ฝากงานด้วยละกันนะฮะคุณผู้ชมก็ใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้ละกันโอเคครับผมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสวัสดีครับผม